สวัสดีเพื่อนๆยามเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ พอกับอาวแหล่เหมือนเดิมเช่นเคย วันนี้ หรือตอนนี้เวลาตีห้า ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ออกกำลังกายกับอาวแหล่เหมือนเดิมเช่นเคย <laughs> มาครับมาครับมื้อนี้ วิ่งเปลี่ยนเส้นทางก่อนพี่น้องปกติจะวิ่งไปทาง ทางทิศตะวันออกมื้อนี้ไปทางทิศตะวันตกลองเบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศหลายๆหม่องหลายๆบ่อน <coughs> อาจจะวิ่งอ้อม ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนเส้นทางวิ่งเปลี่ยนเส้นทางวิ่งมื้อนี้ <laughs> เสือสี จุดฉากขนาดเลยเสือสีบริบชุดฉากขนาดเลยไป เบาๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมบรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศดีมากเลยตะวันกำลังขึ้นพี่น้องฟ้ากำลังสีสางเท่านั้น แต่เข้ามาทางนี้ก่อน <coughs> บรรยากาศตอนเช้า มามารับลมรับบรรยากาศสดตอนเช้าๆลงกันเด้อพี่น้องเด้อใครกันเลย ออกกำลังกายกัน ไปทางโน้นบ่อยแล้ว เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ เปลี่ยนเส้นทางแน่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เลยครับเรื่อยๆโอ้ ฝั่งนี้เป็นร้านค้านะพี่น้อง ร้านเช่าร้านเช่าซักผ้า มือมือนี้เขาเปียกคือประมาณมือนี้ <laughs> วันนี้เอาเบาๆอาจจะไม่ถึงสิบกิโลพี่น้อง เพราะว่า หนักไปแล้วเมื่อวานนี้ ทั้งตอนเย็นตอนเช้าเลย อาจจะลดละลงมาเนาะ บรรยากาศตอนเช้า ฝากกำลังสร้างพี่น้อง อากาศสวัสดีเลย มารับลม ทีมงานเก็บขยะเทศบาล แข่งขันกันเลยพี่น้อง เฮ้ย ฟ้ากำลังสางข้างล่างพี่น้อง บรรยากาศโคตรดีเลยเบิ่งก่อนเลยพี่น้อง หาบ่ได้บรรยากาศมันเช้าแบบนี้ ผู้ใดเจอบรรยากาศแบบนี้ต้องลุกมาแต่เช้าที่พี่น้องนะ สุดยอด เข้าทางโค้งแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆเลย วันนี้ ปวดแขน สลับกล้องไปเลย ส่วนคนส่วนหลายบ่ค่อยมักออกกำลังกาย แต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งที่ออกเนาะพี่น้อง ส่วนที่บ่ออกเพิ่นก็ บางคนก็หลายอย่างเนาะด้วยเวลา แต่บางคนก็ว่าเมื่อย ออกกำลังกายมันเมื่อยแล้วพี่น้อง บ่บ่เคยสบายบ่เคยนอนอยู่บ้านนี่เนาะ <laughs> นอนอยู่บ้านบ่เมื่อยดี แล้วออกกำลังกาย มันเหนื่อยแล้ว เชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดช่างว่างก็ ออกกำลังกายแบบบ้านๆ พี่ออกกำลังกายแบบบ้านนอก ดูฟ้ามีแต่เมฆวันนี้พี่น้อง มีแต่ฝนค่ำเข้าดอย วิ่งมาเส้นนี้มันจะมืดนิดนึงตรงนี้ไฟไม่ค่อยมีพี่น้องช่วงระยะเลยโค้งไปนี่แปลกอยู่ ไฟมักดับ โอ้ หนังไฟแก้หนาววะ หนังไฟแก้หนาววะ <laughs> ในการเลยเนาะ เข้ากันเป็นยังไงเนาะ จอดแจ้งนะข้างหลัง ป่าสางแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อความสวยงามของธรรมชาติ ผมโชคดี โชคดีที่ไม่เห็นบรรยากาศตอนเช้าตอนแลง หรือบางคนอาจจะมีภารกิจอาจจะไม่ได้เห็นเนาะเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งรถฟ้าสางข้างหลัง โคตรสวยเลย เพิ่งเห็นมุมกล้องว่ามันสวย ผมวิ่งแต่วิ่งแต่สวน มันเลยไม่เห็นมุมแต่ตอนนี้เห็นมุมละ ข้างหน้าเขาก็จะมืดนิดนึงวันนี้ผมมีไฟแต่ว่าก็เริ่มฟ้าเริ่มแจ้งแล้วครับเริ่มหุ่งแล้ว แต่ก็จะลายน้อยหนึ่งอันตรายหน่อยนึง แล้วรถเขาโค้งพอดี ช่วงนี้ไฟจะดับตลอดครับ ไฟยังไงก็ดับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ บรรยากาศบ้านๆ ฝั่งนี้เกี่ยวข้าวแล้วโอ้ตรงนั้นเกี่ยวข้าวแล้ว เสร็จแล้วเกี่ยว เดี๋ยวเอาไปอีกเลยเนาะ ต้องแก้ปัญหานี่ทางหลวงนี่ไฟตรงนี้จุดอันตรายจุดอับนี่ <coughs> จุดอับตรงนี้แก้หายแก้ไม่หายเลยครับเพื่อน ตรงนี้อันตรายทางโค้งด้วยไฟต้องสว่าง อันนี้ผมมีไฟเลย มีความสุข มีความสุขที่ได้วิ่ง <coughs> ไปที่ว่าผมจะไหนก็สร้าง เราพี่น้อง วิ่งเช้าวิ่งเย็นนี่แหละ ถ้าวิ่งเช้าหนักเย็นก็ต้องเบา พี่น้องมา แต่ว่ามือนี้ว่าหนึ่งหนักแต่มือนี้ก็แล้วเบาจะหาหกโลพอ พอเป็นจะใส วิ่งเลาะ น้ำถนนแบบบ้านๆมือฟางหลังพี่น้อง สางละแจ้งละเริ่มเห็นหูเห็นเรื่องละ สิบนาทีเองวิ่งมานี่ราวกิโลกว่า สองกิโลครึ่งไป ใกล้จะเลยจุดอับมาละ รองเท้าดีมีใช้ไปกว่าครึ่งเดียว ถ้าผมใส่รองเท้า ผ้าใบธรรมดานี่เรียบร้อยก็โดนแล้วนี่เข้าทางผม อันนี้ผมใส่รองเท้าดีแน่เลยนึง รองเท้าที่มีคาร์บอน นี่แผ่น ซอยสปริงตัวสปริงเนาะพี่น้องมันก็ดีไปอย่างเสีย เริ่มเริ่มแจ้งเลยป่านนี้พี่น้องฟ้าเริ่มแจ้งเริ่มสางละเริ่มเห็นหุ่งละ
หนาแปลกเป็นตึกเนาะ เดี๋ยวขึ้นได้
เป็นอย่างไรครับ
ลดลงครับ
รถปิกอัพอ่ะ
บอครับรถมอเตอร์ไซค์
คันไหน
ก็นี่นะ
อ๋อเจ็บบ่ล่ะ
บอไปเจ็บอะไรครับผมผมบอกขึ้นได้บางคันนี้เลย
อ๋อ บ้านไหนตัวอยู่บ้านไหนนี่
น้องอันบ้านเจริญรัตน์ครับผม
ผมโซ่ครับ โอ้โอ้โอ้สิไปไหนไปเมืองการ โอ้คอยขี่ได้หลาย
บอครับว่าถ้ากันนอนหน่อยครับหลับในกันเลยลง
ค่อยไปค่อยไปพักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน
แต่ว่าผมขับไม่รู้ครับ
อ่าอ่าดีแล้วดีแล้วระวังอันตราย โอ้ยตัวบ่เจ็บ เจอน้องๆเพิ่นลดลงครับแต่ว่าบ่เป็นหยังก็เลยก็เลยบ่ได้เบิ่ง ลงคลองว่าซั่น อันตรายแต่ว่าบ่เจ็บบ่เป็นหยังครับใครอยู่ อันตรายเนาะพี่น้องเนาะมาครับก็คืนวัยรุ่น เสียครับการใช้รถใช้ถนนพ่อแม่อาจจะบ่เห็น ว่าลูกไปใส่ เกิดอุบัติเหตุ ได้ง่ายๆนะพี่น้องเนาะมันบ่คาดคิดบ่คาดฝัน หลับในว่าซั่น โอ้ถ้าเป็นรถปิกอัพนี่ ไม่แห้งหลับในอันตรายเด้อพี่น้องเนาะ เจ็บได้ เพราะว่าจะเจ็บเลยเนาะ อันนี้คือกันเป็นมอเตอร์ไซค์อาจจะมาบ่เร็ว คนนึงอยู่แถวเขตเฮาครับพี่น้องเล็กน้อยเป็นรุ่นเจริญรัตน์ว่าซั่น สุดยอด ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ เส้นนี้ปกติจะวิ่ง จากริมโขงออกมาถนนใหญ่แต่วันนี้กลับกันวิ่งจากถนนใหญ่กลับขึ้นไปริมโขง ระยะทางราวๆห้ากิโลถึงหกกิโลพี่น้อง ฟ้าเริ่มแจ้งออกมาหลายแล้วพี่น้อง เด้อออกกำลังกายน้ำกัน วิ่งแบบบ้านๆวิ่งธรรมดาธรรมดาแล้ว วิ่งออกกำลังกายแบบบ้านๆ สวยเนาะพี่น้องข้างหลัง บรรยากาศโคตรดีเลย สวยมาก ใกล้ถึงทางเลยทางเลี้ยวแล้วพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย เดินไปด้วยวิ่งไปด้วย เบิ่งบรรยากาศด้านหลังผม บรรยากาศโคตรดีเลย เดินมั่งวิ่งมั่งพี่น้องเนาะทั้งเดินทั้งยางพร้อม เหนื่อยก็พัก เราไม่ได้บังคับกัน <laughs> พี่น้อง ไม่ได้บังคับกันเหนื่อยก็พัก ไปเรื่อยๆ สุดยอดสุดบรรยากาศดี ดีไร ผู้ใดได้มาเห็นบรรยากาศตอนเช้าๆคือผมนี่ สุดยอดเลยเลยพี่น้อง มันหาบ่ได้อีกเลย บรรยากาศดีอะไร สุดยอดสุดยอด มันสุดยอดมาก เดี๋ยวร่างกายจะกรอบไป <laughs> หนักอะไรก็ไม่ดีด้วยเนาะพี่น้องค่อยเป็นค่อยไป ทักทายดีขนาดเลยเพื่อนร่วมทางเพื่อน โอ้โห น้องหมา <laughs> เอาดีขนาดเลย ทั้งตัวแล่นใส่อยู่เลยพี่น้อง ต้องได้ถือ ค้อนถือไม้พร้อม <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว ไอ้เส้นนี้เขาสิเขาสิไปเส้นนี้ด้วยพี่น้องเนอะเขาถึงทางสามแยกละ ไปต่อครับพี่น้องถึงแยกแล้ว เส้นนี้ดีนะเส้นนี้มีไฟถนนถนนหลวงถนนชนบท ถนนหลวงชนบท มีไฟมีตะเลียนพี่น้องคือคือคือ มาเสาก็เป็นอย่างเส้นนี้ ในการในการ เพิ่งตอนเช้าเพิ่งมาเลย ตอนเช้ายังไม่ยังไม่เห็นไฟซื้อคือเขาท่าเขาท่า หนาวิ่งหนาวิ่งเพื่อน รถก็ไม่เยอะเลยมันเป็นเส้น ถนนรองละถนนทางหลวงชนบทแล้วพี่น้อง สวยๆบรรยากาศตอนเช้าๆสวยดี เพื่อนร่วมทางวิ่งมาเป็นไป เป็นตะยานที่แท้ได้ที่เขาหยุดจึกหยุดน้ำเขา ไม่ถือคอนนี่เนาะ หาเดี๋ยวหาใหม่ก่อน เราต้องไปสู่กับ เพื่อนร่วมทางเขา นี่ได้แล้วมาบัดนี้ ไปวิ่งความต้องระวังหลังให้พร้อมด้วยพี่น้องไม่ธรรมดาเลยมันวิ่งนี่ ระวังหลังให้พร้อมด้วย มาแล้วมาเล่ากันเลย แล้วเขาก็ไปเห็นอย่างเพื่อนหรอกว่าเพื่อน ห่วง เพื่อนบ่คุณซื้อเนาะพี่น้องเนาะ อันเพื่อนคุณเพื่อนลืมเพื่อนเห็นอยู่เพื่อนกะมาเขาอันนี้เพื่อนบ่เห็นเดินมาหนึ่งนี่กะอยากเอาเรื่องอยู่ได้เนาะพี่น้อง อันเอาแล้วตัดข้างในแล้ว ห้องกันได้ป่ะนี่กันมามาสองตัวสามตัวขอได้ป่ะนี่ โอ้ยเอากันเป็นไทย เอากันเป็นไส้เลยป่ะนี่คันนี้เขา เฮ้ย มาวิ่งมาวิ่ง มาวิ่งมาวิ่งมาวิ่ง ไปทำอะไร โทษนะของท่าไป มาวิ่งมาวิ่ง อย่าเห่ากัน เข้าใจไหมอย่าเห่ากัน อย่าเห่ากัน ไปแล้ว เห่าซื่อๆดอกพี่น้องไม่มีอย่างหรอก หมาเห่าไม่กัดคนว่าเขาเรียนสุรุ่สุรุ่มาระวังรถ ขับปั๊บรถรุ่นนั้น เขาท่า สุดยอดเลยบรรยากาศตอนเช้าสดชื่นจริงเนาะ เขาว่าถนนเส้นนี้ก็น่าวิ่ง มีไฟพร้อมจังหวะเป็นตะวิ่ง เดี๋ยวมื้อหน้าวิ่งมานี่ก็ได้ ถ้าพี่น้องเห็นบรรยากาศ เอาละเนาะเส้นก็ได้ ดีบรรยากาศดีอย่างนึง แต่เช้า สวนยางท่าน แสดงว่าแถวนี้เพิ่นพากันมาตัดต้นไม้ออกจากสายไฟเรื่องเส้น ครับครับ นี่แต่ญาติกันเพื่อนๆกันครับเพื่อนบ้านกันแถวนี้ รู้จักกันทั้งนั้นครับเนาะเราเป็นชุมชนเนาะเราอยู่กับชุมชน อยู่กับชุมชนกันเจอชุมชน เชียร์กันกระทักทาย ทำธรรมเนียมปฏิบัติของคนชาติไทยเขาเนาะพี่น้องเนาะการยกมือไหว้เป็นการ น้อมถ่อมตนรู้จักสัมมาคารวะพี่น้องเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยกมือไหว้เป็นธรรมดาธรรมเนียมถ้าไม่ทำ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้า ทำ ก็จะเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองนะพี่น้องเนาะอันนี้อีกจุดหนึ่งของหนึ่งนะพี่น้องเลยในการใช้ชีวิตอยู่กับชุมชน การยกมือไหว้เป็นการนับถือเป็นการเคารพเป็นการให้เกียรติ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเป็น หัวหน้างาน ก็ตามที่หรือว่าจะเป็นคนในชุมชนผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ตามนั่นแหละ เพราะบรรยากาศดีตะเวนขึ้นกำลังจะขึ้นตอนนี้น่าจะหกโมงกว่าๆพี่น้องอาจจะหกโมงก็ได้คนเบิ่งนาฬิกาเพราะว่าตามนาฬิกาวิ่งอยู่ วิ่งออกมาตีห้าครึ่งตอนนี้ได้สิบกว่ายี่สิบนาทีก็ประมาณตีห้าห้าสิบ ยังไม่ถึงหกโมงเลยนี่ สุดยอด มันอะไรจะสุดยอดขนาดนี้ บรรยากาศดีแฮง สดชื่น สดชื่นปอด ดูทรงแล้วฟ้าวันนี้น่าจะลมอีกเหมือนเดิม มีเมฆ อายท้ายเลยเนาะท้องฟ้า วิ่งไปหนองเข็งเก้ากิโล แต่เก้ากิโลมีนู่นมีต่ำมีสูง มีสิบกิโล ไปกลับก็ยี่สิบกิโลเดี๋ยวสักวันจะไปให้ดู อาจจะออกแต่เช้า ตะวันกำลังสิออกพี่น้อง วันพระน่าจะเป็นพรุ่งนี้ โอ้ เข้าดีเถอะวะสามตัวนี้ โอ้เสียงเสียงดังฟังชัดเลย เจ้าคุณมือลูกนี่นะ เข้าดีขนาดนี้ เขาก็เขางามเนาะ ต้นเผา แหงตา ปลัดไปอยู่เราไปหาใครเนาะวันนี้เนาะ ปลัดเกษียณเรา มักไปหาปลัดผม มักเอาโทรศัพท์ไปวันนี้ไหน โทรบอกเนี่ยเติมเพื่อนเขาเนี่ยเราอย่างนี้ครับเจ้าปลัดเกษียณแล้วครับปลัดเขาอันนี้ปลัดก็ไม่มาเบื้องแสงทองทุ่งลุงทองครับพี่น้องเขาโอ้งามขนาดนี้ สุดยอดบรรยากาศ ฝั่งนู้นเป็นภูเขาฝั่งนี้เป็นทุ่งนา ให้การในการแจ้งเตือนสามสิบนาทีแล้ววิ่งมันทีน้องแจ้งเตือนมาแล้วสามสิบนาที โอ้โหเบิ้ง สุดยอดบรรยากาศ โอ้โห หาดูได้ยากหาเบิ้งได้ยากเดี๋ยวจังหวะก็วิพากษ์นี่แหละเดี๋ยวได้เกี่ยวเขาแล้วนี่บ่เกินสิบห้ามือหรือยี่สิบมือฝั่งนี้ก็ตะเวนออก ตะวันกำลังจะออกโคตรสวยเลย โอ้โห ทุ่งนา หน้าตีนบ้านนี่พี่น้องบรรยากาศโคตรดีเลย หอมกินเขาไอไอล่วงเขาขึ้นมานะพี่น้องเคยได้กินบ่ผู้ใดเคยได้กิน กินดินไอเขา <laughs> กินเขาแล้วครับเขาเอิ้นกินเขากินข้าวรวงข้าว สุดยอด นี่ไปเดินเดินไปน้ำยางไปน้ำพี่น้องเนาะจะบ่ไง ให้ไปทาง นี่มันสองสามยังไม่พูดอะไรลุกหรอก หากจะผมวันหกโมงไหมวิ่งวันนี้สามสิบนาทีผมออกมา ตีห้ายี่สิบเก้า น่าจะครึ่งชั่วโมงพอดีแต่วันยังไม่ขึ้นเลยปกติตะเวนขึ้นหกโมงครึ่ง หกโมงหกโมงสิบห้าขึ้นละตอนนี้กำลังสาง ป่าโอ้สวย หมาเห่าดีขนาดเลยสามตัว เห่าดังขนาดเลยเลย ไปไกลไปเลยเลยห่วงหน้าบ้านเลย มาหัวหน้าเพิ่น จะมาซื้อแบบเนี้ยไม่ได้ห้องซื้อมันที่ถามซื้อเพิ่นอยู่ ตัวแบบไงวิทยาให้เนาะพี่น้องแต่ขับพอ ไปเร็ว เขาไปเนี่ยเขาช่วงนี้เขาในบ้านแล้วพี่น้อง เขาในบ้านก็จะวิ่งออกเลยไปไปแล้ว พวกเราผู้แก่ก็จะออกมาใส่บาตรแล้วครับนี่มันเสา ไปแล้ว พระยังมาใส่บาตรเลยพี่น้องอาจจะมาหกโมงครึ่ง เราหกโมงครึ่ง โคตรอ่ะ ห้องดีขนาดเลยโคตรอ่ะ ห้องดีขนาดเลยตัวนี้เลย น้องหมาน่ารักตัวนี้ เลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขไปเขาบ้านก็ดีได้พี่น้องวะจนเขาเมื่อกันบอกกล้าเขายังไงก็เกรงใจเอ็นบ่ เจ้าของบ้านไปอยู่ก็ต้องมีหมาทุกบ้านเลย ลุง มันก็เรียนสักที มันจะถือค้อนนะ แม่นวะมันบนลอยหลังไปบ่ล่ะ ไปเด้อไปเด้อโอ้อุปสรรคการวิ่ง ไปต่อพี่น้อง ได้เห็นจุดหมายปลายทางเขาละ สุดยอดบรรยากาศหาใส่บ่ได้เจอพี่น้อง เสื้อกล้ามตัวนี้หนาใส่ดีไปเดี๋ยวสั่งไหมพี่น้องอาจจะสั่งสีอื่นมาเนาะ สีขาวอะไรมันอาจจะสั่งสีขาวเพราะว่าผ้าดี แต่ผมใส่จะฟิตนิดนึงผมสั่งเบอร์น้อยไปเดี๋ยวรอบหน้าสั่งเบอร์ใหญ่กว่านี้ สองตัว เข้ากับของจริงด้วยจริงก็ชอบมากเลย สบายสบายเลย จริงไม่รัดรัดรัดขาขาหนีบตรงนี้ ในการเลยครับ ชอบมากเลยชุดนี้ ชุดนี้คุณไปร้อยเดียวไม่แพงซื้อของถูกใช้ของผมมีเงินเนาะ ซื้อซื้อวิ่งแบบบ้านๆเลย ถูกนะนี่สั่งได้ครับเสื้อแบบไม่มี ตะเข็บเย็บตะเข็บ บบอกนี่บบอก เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทีนึงนะพี่น้องนะ เดี๋ยวพอวัดละเสร็จแล้วเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทีนึง โอ้พี่น้องถึงแล้ว ได้เวลาแล้วครับ โอ้ข้างหลังผมพอดีมาพ่อ ถึงฤดูกาลแล้วครับ ฤดูกาลเก็บเกี่ยวมาแล้ว เกี่ยวเข่าตากเข่ากันแล้วพี่น้องบ้านเฮา <laughs> ตอนนี้ผมได้อยู่ ห้ากิโลพอดี พอดีสวยพี่น้องพอดีสวย ห้ากิโลพอ เพราะว่าเมื่อวานนี่หนักละ ทั้งเช้าทั้งเย็น <laughs> อย่าล่าอย่าล่า เหงื่อเป็นแรงเอาอีกครับพี่น้อง อาจจะบาวัน ที่วิ่งสิบกิโล อาจจะเป็นเมื่อลืน อาจจะเอาสิบกิโล ตอนเย็นนี่จะ อาจจะอาจจะหากิโลถึงหกกิโลพี่น้องย่านย่านสะสมเป็นเรื่อยย่านมันเหนื่อย แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาสิบกิโล สิบกิโลกับโมงเก้าคนละหรืออาจจะวิ่งเส้นนี้ก็ได้ ห้ากิโลไปกลับ วิ่งอ้อมแล้วก็ย้อนกลับอีกเทื่อนึงก็ได้ห้ากิโล นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะพี่น้องเนาะ ได้การนี่ครับพี่น้อง เด้อ บรรยากาศตะวันขึ้นแล้วบัดนี้ เห็นเห็นแสงตะวันละ แล้วเรา หกโมงกว่าครับตอนนี้หกโมงห้าหกโมงสิบห้า พาก็ออกไปบิณฑบาตพอดี สุดยอดเลยบรรยากาศริมโขงเมืองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้า หาเบิ่งยาก เบาๆมื้อนี้เบาๆบ่เอาหนักครับพี่น้องเดี๋ยวร่างกายเฮาสิกรอบเกินไปเฮาบ่แม่นนักวิ่งมืออาชีพเฮาเพิ่งเริ่มต้น ผมเพิ่งวิ่งมาได้บ่เกินสองเดือนนี่พี่น้องเรื่องร่างกายยังยังดูหนาๆอยู่เลย <laughs> ร่างกายยังหนาๆอยู่เลย บรรยากาศดีเลย อันนี้ก็ เรามาถึง วัดท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆ ผู้ใดอยากมาสักการะขอพรจากท้าวเวสสุวรรณก็ มาเด้อครับพี่น้องสำหรับผมวิ่งไกลทุกมือขอพรนะเพื่อนทุกมือ ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งทุกมือ <laughs> จากสามใบ <laughs> เอา ขอพรเพื่อนเก่าแหละผมนะ เห็นไหม ฮะเส้นนี้เนาะ เฮ็ดภาพโปรไฟล์เนาะ เอาสักไงก็คลิปนี้เอาแรกก็จะจบคลิปไว้เพียงสักนี้แหละกับ องค์ท้าวเวสสุวรรณเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตามบุงเลยเอาคลิปนี้ฝากตอนเพียงสักนี้คลิปหน้าจะพบกันไหมสวัสดีครับ